ครับวันนี้เรามาพูดถึงอันตรายที่เกิดจากคลัตช์ก้อนของรถออโต้นะครับไม่ว่าจะเป็นคลัตช์ออโต้ของรถเกียร์ธรรมดานะครับหรือว่าคลัตช์ก้อน และก็เป็นคลัตช์ก้อนของรถออโต้นะครับมันจะมีอันตรายอย่างไรวันนี้เรามาพูดถึงเรื่องนี้กันนะครับทุกท่าน
ครับวันนี้เราอยู่กับ ชุดคลัตช์ออโต้นะครับก็จะเป็น2คอมเมนต์2คำถามนะครับวันนี้เอาปัญหาแรกก่อนนะครับก็คืออันตรายที่เกิดจากชุดคลัตช์ออโต้นะครับเมื่อรถของเรานะครับ ใช้งานนานไปนะครับใช้งานนานไปมันจะมีปัญหาอยู่2อย่างด้วยกันนะครับ2อย่างด้วยกันก็คือในเรื่องของ อาการชามคลัตช์แตกชามคลัตช์ฉีก ผมพูดคำนั้นไม่ได้นะมันจะเป็นเนื้อหาที่มีความรุนแรงนะชามคลัตช์ของเราเมื่อใช้งานนานไปเมื่อใช้งานนานไปนะมันก็จะสึกหรอลงแบบนี้นะแบบตัวนี้นะอันนี้เราเปลี่ยนออกเราโยนไปแล้วมันโดนมันเป็นสนิมนะ เห็นไหมชามคลัตช์เนี่ยมันจะสึกเป็นร่องลงมันจะสึกเป็นร่องลงอันนี้ไม่ได้เช็ดเพราะว่าเจ็บมาจากอันนี้มันโดนฝนนะ มันเป็นร่องลงนะครับมันเป็นร่องลงแล้วมันก็บาง พอมันบางนะครับเราใช้งานไปใช้งานมานะครับชามตัวเนี้ย นะครับ มันโดนแรงเหวี่ยงของก้อนคลัตช์เนี่ยนะครับแรงเหวี่ยงของก้อนคลัตช์ ก้อนคลัตช์เหวี่ยงออกมาก้อนคลัตช์ตัวเนี้ยนะครับเวลาที่ใช้งานไปมันก็จะกางออกใช่ไหมพอก้อนคลัตช์มันกางออกมันมาดันชามด้วยความร้อนของชามมันทำให้เหล็กอ่อนตัวบวกกับชาม มันอ่อนตัวบวกกับชามมันบางอยู่แล้วถูกไหมพอชามมันบางทีนี้แรงเหวี่ยงแรงกระแทกของคลัตช์ที่มันกางออกนะพอคลัตช์มันกางตัวออกปั๊บชามตัวนี้แตก ชามแตกแล้วเกิดอะไรขึ้นนะครับชามแตกแล้วเกิดอะไรขึ้นมันก็กระแทกกันกับแข้งนะแข้งทะลุออกมาหาตัวคนได้นะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปัญหาที่มันมักจะเกิดขึ้นนะครับโดยเฉพาะไอ้รถคันไหนที่ต่อพ่วงข้างถ้าเป็นมอไซค์ต่อพ่วงข้างเนี่ยเป็นเกียร์ธรรมดาออโต้เนี่ยออโต้คลัตช์เนี่ยหรือว่าคลัตช์เท้าเนี่ยนะครับมักจะเกิดปัญหานี้นะครับเพราะว่าใช้งานไปนะครับชามคลัตช์เนี่ยมันก็จะบางลงบางลงเวลาเปลี่ยนอะไรเปลี่ยนแค่ก้อนคลัตช์เปลี่ยนแค่ก้อนคลัตช์ไม่เปลี่ยนชามคลัตช์ก็บางลงยิ่งบางบางไปเรื่อยสุดท้ายคลัตช์กางออกก็เรียบร้อยครับ ในกรณีแบบนี้มันจะมีอีกหนึ่งปัญหาเข้ามาก็คือ ถ้าชามคลัตช์มันสึกนะไม่ว่าจะเป็น เกียร์รถเกียร์ธรรมดาหรือว่ารถออโต้ถ้าชามคลัตช์มันสึกหรือว่าคลัตช์ก้อนมันบาง นะคลัตช์ก้อนมันบางผลของมันก็คือสปริงตัวเนี้ยมันจะขาดเร็วนะสปริงคลัตช์เนี่ยมันจะขาดเร็ว ไม่ว่าจะเป็นเครื่องตัดหญ้าก็เหมือนกันนะครับเครื่องตัดหญ้าถ้าสปริงขาดให้คุณ ให้คุณคิดไว้เลยว่า 1 คลัตช์คุณใกล้จะหมดนะ 2 ชามคลัตช์ของคุณบางนะครับมันเป็นสาเหตุทำให้คลัตช์มันกางเยอะพอคลัตช์มันกางตัวออกเยอะสปริงมันยืดเยอะมันก็ขาดนะครับนะครับนี่ก็คือสาเหตุของ สปริงคลัตช์ขาดด้วยนะครับทีนี้นะครับเรามาดูคลัตช์ก้อนตัวนี้ คลัตช์ก้อนตัวนี้นะครับขาดออกไปเลยนะครับนี่อย่างที่ทุกท่านได้เห็นนี่แหละนะครับขาดออกไปแบบนี้นะครับ นี่นะอันนี้ก็คือเราไม่ได้ถ่ายคลิปตอนเปลี่ยนถ่ายนะเพราะว่าลูกค้าซื้อมาให้เราทำการประกอบแล้วก็ทำการประกอบไม่มีเวลาได้ถ่ายเลยเห็นไหมเราจะสังเกตได้ว่าสปริงเนี่ยมันเสียดสีกันกับชามไปแล้ว ชามตัวนั้นอ่ะมันแทบจะขาดแล้วนะครับทีนี้ไอ้ก้อนพวกเนี้ยมันขาดออกไปเลยมันหายไปเลยเห็นไหมเนี่ยมันแตกขาดหายไปเลย นะครับทุกท่านนะมันเหลืออยู่ก้อนเดียวเนี่ยเหลืออยู่ก้อนเดียวนะนี่เหลือก้อนนี้ นะครับนี่แหละนะครับมันเป็นอันตรายมากๆเลยนะครับมันเป็นอันตรายมากๆเลยนะ ถ้ามันขาดแล้วชามมันแตกมันก็ทะลุแข็งออกมามาโดนคนอันตรายนะแล้วก็ใครก็ตามนะครับที่ทำการประกอบตัวรถอยู่ ทำการประกอบตัวรถโดยนะครับโดยที่ไม่ใส่แคร้งนะครับถ้าไม่ใส่แคร้งอะไรจะเกิดขึ้นนะครับมันเคยมีสปริงตัวนี้ไม่รู้ว่ามันเหวี่ยงออกมาได้ไงมันมาโดนเพื่อนช่างด้วยกันนี่แหละนะ ดีนะไม่ เจ็บอยู่นะครับมันโดนแขนนะครับก็เจ็บพอสมควรนะครับ ตรงนี้มันเคยหลุดขาดออกมานะครับแล้วก็ล่าสุดนะไอชามตัวเนี้ย ไอชามพวกเนี้ยนะครับมันแตกแล้วมันขาดทะลุแข้งออกมาเลยนะครับทั้งรถเกียร์ธรรมดาแล้วก็รถออโต้นะครับโดยเร่งเครื่องอยู่กับที่นี่แหละเร่งเครื่องเบิ้ลเครื่องอยู่กับที่หลังประกอบเสร็จนี่แหละคลัตช์มันบาง กระจายออกมาเลยนะครับดีมันไม่โดนตัวคนนะครับทุกท่านอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปัญหาที่ ทำคลิปมาฝากเพื่อนๆเพราะว่ามันอันตรายนะครับอยากให้เพื่อนๆ save สักนิดนึงบอกลูกค้าสักนิดนึงหรือตัวลูกค้าเองก็ต้องเข้าใจด้วยว่าใช้งานนานไปชามมันบาง มันมีโอกาสที่ชามมันจะแตก ฉีกแล้วก็ทะลุแคร้งเครื่องออกมาได้นะครับถ้าคลัตช์ก้อนนี่ก็เหมือนกันเนี่ยนะครับมันก็ขาดได้เหมือนกันนะครับอย่างที่ทุกท่านได้เห็นถ้ามันบางเยอะๆมันเสียดสีกันกับชามคลัตช์นะ อย่างเช่น คลัตช์ก้อนตัวนี้มันบางแล้วมันบางอันนี้รอเปลี่ยนนะครับรอเปลี่ยนนะ ชามตัวนี้ก็บางเหมือนกันเนี่ยก็รอเปลี่ยนอยู่ แต่ว่าไม่รู้เมื่อไหร่นะจะได้เปลี่ยนรถของเรามันก็ยังอยู่ในสภาพนี้นะครับนะครับก็แทบจะไม่มีเวลาถ้าเป็นรถตัวเองนะครับถ้าเป็นรถตัวเองไม่มีเวลาได้ทำเลยเดี๋ยวก็คนโน้นคนนั้นมาเรียกไปโน่นไปนั่นไปนี่ไม่ได้อยู่หรอกนะครับอันนี้วันนี้ในคลิปนี้ก็พูดถึงเรื่องอันตรายที่มันจะเกิดขึ้นนะครับดังนั้นใครก็ตามที่ประกอบรถอยู่ อายุรถมันเก่าแล้วมันนานแล้วก็ควรที่จะเวลาที่เปลี่ยนก็คือเปลี่ยนยกชามออกไปทั้งชุดแบบนี้นะครับทั้งรถเกียร์แล้วก็รถออโต้เปลี่ยน JD คลัตช์ไปด้วยเลยพร้อมกันกับคลัตช์อย่าไปเปลี่ยนคลัตช์อย่างเดียวนะครับทุกท่านอันนี้นะฝากไว้ด้วยครับคลิปนี้จบเท่านี้สวัสดีทุกท่านครับ